ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็มีเกมใหม่น่าเล่นอีกแล้วนะครับ สร้างจากอนิเมะชื่อดังอย่างเรื่อง Bleach เทพมรณะ ซึ่งแนวเกมในภาคนี้นะครับ จะมาในรูปแบบของ Turn Based มีชื่อเกมว่า Bleach Soul Reaper นั่นเอง โดยเรานะครับจะสวมบทบาทเป็นยมทูตอย่างอิจิโกะนะครับ ปราบฮอลโลและวิญญาณ สามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดถึง 6 คนนะครับ ตัวเกมจะดำเนิน quest หลัก quest รอง บอสฮอลโล PVP อัปเกรดตัวละคร อัพ skill มีอัพร่างบังไคด้วยนะครับ ตัวเกมมีรูปแบบกาชา มีการันตีให้ กิจกรรมต่อเดือนเยอะมากๆครับ และเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะครับ ตอนนี้จะมีแจกอิจิโกะฟรีด้วยนั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Bleach Soul Reaper เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัวเกมนะครับ ว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับ ขอเริ่มต้นได้ที่การจัดทีมภายในเกมนี้ก่อนนะครับ ซึ่งการจัดทีมภายในเกมนี้เนี่ยสามารถจัดตัวละครได้สูงสุด 6 ตัวละครนั่นเองนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 กองหน้าและ 3 กองหลังนะครับ โดยในช่วงต้นเกมนะครับ ก็จะเน้นทาง quest หลักทางด้านขวานะครับ ที่เป็นประตูมิตินะ ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่า quest หลักนะครับ จะเป็นการต่อสู้กับพวกยมทูตฮอลโลประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเก็บดาวด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆเก็บดาวได้ครบนะครับ ก็สามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ นั่นก็คือเพชรนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเกมนี้แจกเพชรเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะยกตัวอย่างการต่อสู้ให้ดูสักหนึ่งด่านแล้วกันนะครับ ขอเป็น 13-1 เลยแล้วกันเนาะ รูปแบบการต่อสู้จะประมาณนี้นะครับ จะมี 3 ตัวละครที่เป็นกองหน้านะครับ แล้วก็จะมี 3 ตัวละครที่เป็นกองหลังนะครับ โดยเราสามารถออโต้ได้นะครับ ทางด้านขวานะ ปรับเป็นคูณ1ก่อน เดี๋ยวมองไม่ทันนะครับ นี่บังไข่เท่มาก ภาพสวยนะครับ แอนิเมชันทำได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่เอฟเฟกต์ดีมากๆครับ ตัวเลขนะครับ เสียงเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยคือดีมากๆนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับ ให้เพื่อนๆดูแอนิเมชันการต่อสู้ไปก่อนแล้วกันนะ นี่เจซุยฟงนะครับ ตัวนี้ผมชอบมาก ซึ่งในเรื่อง Bleach เทพมรณะครับซุยฟงนี่คือเก่งมากนะ เมื่อเราดำเนิน quest หลักไปสักพักหนึ่งนะครับ จะมีการจำกัดเลเวลนั่นเองนะครับอาทิเช่นด่านต่อไปเนี่ยเห็นไหมซุยฟงเราไม่สามารถลงได้นะครับ จะต้องรอเลเวลในการปลดล็อกก่อนนะครับ ถึงจะสามารถลงด่านต่อไปได้ทีนี้เราติด quest หลักและเราสามารถทำอะไรต่อได้ใช่ไหมมันจะมีกิจกรรมรายวันนะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมรายวันของเกมนี้นะครับ หรือ mission ประจำวันเยอะมากๆครับ กดไปที่รูปดาบตรงนี้นะ ที่เป็นดาบคู่ นี่เลย ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสู้บอส Hollow นะครับ หรือว่า PVP นะครับ ลงหอคอย เก็บเศษต่างๆนะครับ เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีกิจกรรมจำกัดเวลาทางด้านล่างด้วยนะครับ แต่ว่าบางกิจกรรมนะครับ ก็คือสามารถกดรับไปได้เลย อย่างกิจกรรมแรกนี่เนาะ เดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ยนี่สามารถรับเงินได้เลยนะครับก็คือไม่เสียเวลานะครับ กดได้ 4 ครั้งป่ะ4 ครั้งนะครับ กิจกรรมนี้ได้ 2 ครั้งนะครับ ให้เราเดินซ้ายกับขวาครับ เป็นกิจกรรมเก็บ EP นะ ไม่ยากอะไรนะครับ อันนี้ผมกดไม่ทันนะ <laughs> กดผิดปุ่มนะฮะ ไม่เป็นไร ส่วน mission ประจำวันต่อไปนะครับ ลงได้ 3 ครั้ง อันนี้จะเป็น mission เก็บเศษบังไคนะครับ สมมติว่าเราอยากได้เศษบังไคของโทเซนนะครับ ก็ให้เราเลือกสู้กับโทเซนเนี่ย มันจะได้เป็นเศษบังไคแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราอยากได้บังไคของอิจิโกะก็ต้องเลือกสู้กับอิจิโกะเห็นไหมได้เศษบังไคแบบนี้นะครับ สมมติว่าตัวละครที่เราต้องการจะฟาร์มเศษบังไคไม่ถูกใจใช่ไหมเราสามารถ reset ด้านขวาได้โดยใช้เพชร 50 นะครับ ได้ 3 ครั้งนั่นเองประมาณนี้นะครับ ไปที่ mission ต่อไปนะครับ mission นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเก็บอาหารหรือว่าเก็บเค้กนะครับ ในการอัพค่า status ของตัวละครเนาะใช่ไหม ใช่นะครับ เป็นกิจกรรมเก็บอาหารนะครับ อาหารนี้สามารถไปอัพค่า status ของตัวละครได้นะครับ mission ต่อไป mission ต่อไปจะเป็นการสู้กับ Hollow นะครับ สามารถลงได้สูงสุด 2 ครั้งต่อวันนะครับโดยของรางวัลที่เราได้นะครับ จะนับเป็นการจัดอันดับนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นพวกทองพวกเพชรประมาณนี้นะครับ mission ต่อไปนะครับจะเป็น PVP นั่นเอง สำหรับ mission PVP นะครับก็จะมีการจัดอันดับนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรายเดือนนะสำหรับของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ PVP นะครับกับทองในเกมนั่นเอง โดยเรานะครับสามารถเอาเหรียญ PVP นะครับมาซื้อของที่ร้านค้า PVP ตรงนี้ได้นะครับสำหรับเนื้อหา mission นะครับผมขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกหลาย mission นะเนี่ยข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆคงได้เห็นตอนเปิดจริงแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการอัปเกรดตัวละครกันบ้างดีกว่านะครับ มาที่ด้านซ้ายล่างเลยนะครับ รูปอิจิโกะร่าง Hollow เนาะ ผมขออธิบายส่วนนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าตัวละครภายในเกมนี้นะครับ ก็จะมีระดับด้วยนั่นเองนะครับอาทิเช่น SSR SSR บวกนะครับ ซึ่งระดับที่ดีที่สุดก็คือ SSR บวกนั่นเองนะครับ แล้วให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ทางด้านซ้ายนะ ตัวละครเนี่ยมันจะมีดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดยใช้เศษในการอัพนะ นอกจากนี้เนี่ยเราจะสามารถตีบวกตัวละครได้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้บวก1ตัวนี้บวก3นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นค่า status ของตัวละครนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาที่ด้านขวาล่างนะครับรูปฮอลโลนะสำหรับหัวข้อแรกด้านขวาบนนะครับ จะเป็นการตีบวกตัวละครนั่นเองนะครับ หรือว่าการอัปเกรดค่า status ก็ได้แล้วแต่จะเข้าใจนะครับ โดยใช้ไอเทมด้านหน้านะครับ พวกเศษวิญญาณ ซึ่งพวกเศษวิญญาณพวกนี้สามารถฟาร์มได้นะครับ สมมติว่าเราขาดอยู่เนาะแล้วก็กดไปตรงนี้เลย เนี่ยเราสามารถกดฟาร์มที่ด่านได้นะครับ ผมจะลองฟาร์มของซุยฟงให้ดูนะน่าเสียดายครับเพื่อนๆ stamina หมดนะ โอเค ฟาร์มไม่พอนะครับไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราเก็บเศษครบเนี่ย เราจะสามารถตีบวกตัวละครเพิ่มได้นะครับ ก็คือค่า status มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับจะเป็น EP นะครับ หรือว่าการอัปเกรดเลเวลของตัวละครนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยซุยฟงผมอะเลเวล 46/47 ในส่วนของเลเวลตัวละครนะครับ จะอ้างอิงจากเลเวล ID ของเรานะ ก็คือเลเวล ID เราเนี่ย 50 ตัวละครก็จะสามารถอัพได้ 50 เหมือนกัน แต่ตอนนี้ เลเวล ID ของผมอะเลเวล 47 ตัวละครจะอัพได้สูงสุดคือ 47 ไม่งงใช่ปะซึ่งขวด EP นะครับก็จะมีเกรดที่แตกต่างกันด้วยนะ อันนี้คือขวดใหญ่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่า EP หมดอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดซื้อเนี่ยโดยใช้เพชรตรงนี้ได้เลยนะครับ หัวข้อที่3นะครับจะเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการอัพดาวตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้เศษ 100 นะครับในการอัปเกรดดาวนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้า 4 ขึ้น 5 ดาวจะใช้ 100 เศษหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจาก 3 ไป 4 เนี่ยใช้แค่ 100 เศษนะ หัวข้อที่4นะครับก็คือหัวข้อ skill นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยก็สามารถอัพได้ตามเวลสูงสุดของตัวละครนะ ซึ่งตอนนี้ซุยฟงได้แค่ 47 เห็นไหม ไม่สามารถไปไกลได้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้มีความสำคัญและมีความสอดคล้องกับข้อที่ 3 ก็คืออัปเกรดดาวใช่ไหม ถ้าเกิดซุยฟงสามารถอัพ 4 ดาวได้ skill จะทำการปลดล็อกมากขึ้นนะครับทำให้ตัวละครโคตรจะเก่งมากๆเลยเห็นไหม เนี่ย skill ต่อไปเนี่ยปลดที่ 4 5 และ 6 ดาว หมายความว่าตัวละครสูงสุดของเราอ่ะจะสามารถอัพเต็มได้ 6 ดาว คือ skill เราอ่ะมันก็จะสุดที่ 6 ดาวนั่นเองนะครับหัวข้อที่ 5 นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถนำอาหารหรือว่าเค้กนะครับ มาทำการอัพค่า status ของตัวละครได้ ซึ่งอาหารเนี่ยมันก็จะมีระดับด้วยเห็นไหมอันนี้เป็นเค้กระดับ SSR บวกนะครับมันก็จะใช้อัพสำหรับตัวละครเกรด SSR บวกเท่านั้นเดี๋ยวผมลองดูอิจิโกะนะครับ ระดับ SSR เห็นไหมก็จะใช้เค้กหรืออาหารอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นเกรด SSR เห็นไหม ก็คืออาหารเกรดไหนก็คืออัพตัวละครเกรดนั้นนะครับประมาณนี้เนาะส่วนหัวข้อเราสุดท้ายนะครับ ยังไม่ปลดล็อกนะ ต้องเลเวล 60 อาจจะเป็นการใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ถัดมาที่หัวข้อสำคัญนะครับ นี่ก็คือรูปดาบนะ อันนี้คือการอัพบังไคนะครับ ในหัวข้ออัพบังไคนะครับ หัวข้อที่1กับหัวข้อที่2เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะเป็นการอัพค่า status แล้วกัน เอาเข้าใจแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าหัวข้อที่3คือสำคัญนะครับ เราต้องใช้เศษอาวุธในการอัพร่างบังไคนะครับ แล้วก็หายากพอสมควรเลย ถ้าเกิดอัพร่างบังไคนะครับ ตัวละครก็จะเปลี่ยนร่างไปด้วยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างอย่างอิจิโกะที่ผมเปลี่ยนเป็นร่างบังไคเนาะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะกลายเป็นดาบดำนะครับ จริงๆ น่าจะมีคลิปตัวอย่างที่ผมอัดไว้นะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตอนเปลี่ยนร่างเป็นบังไคนะครับเป็นยังไงนะ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อกาชาเองที่ทุกคนอยากรู้แน่นอนนะครับ สำหรับกาชาในเกมนี้ต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่ามีการันตีนั่นเองนะครับ เห็นไหมทางด้านซ้ายล่างนะครับ ซึ่งการันตีครั้งแรกอ่ะจะแค่ 20 โลเท่านั้น และครั้งถัดไปจะเป็น 100 แล้วก็ 100 เรื่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ โดยอัตราเรท SSR บวกนะครับ จะอยู่ที่ 3.12% ซึ่งก็เยอะนะ ไม่ถึงกับเกลือมาก ด้านล่างจะเป็นอัตราของเศษนะครับ มันจะมีเศษด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียของตู้กาชานะครับ จะมีตัวละครไม่ครบนั่นเองนะครับ อย่างในตู้นี้เราสามารถเปิดหาซุยฟงได้ หางินได้ หาโคมามุระได้ หาโทเซนได้ หามายุริได้ หาจูชิโร่ได้ อย่างตัวละครที่ไม่มีอยู่ในตู้นะครับ ก็จะมีเคมบาจิ ไอเซน ปู่เกนริว เจอุโนะฮานะ เบียคุยะ ซุนซุย โทชิโร่ ตัวละครที่ผมกล่าวถึงนะครับ จะไม่สามารถหาในตู้นี้ได้นะครับ อ้าว แล้วสามารถหาได้จากตู้ไหนใช่ไหม ซึ่งตัวละครพวกนี้นะครับ มันจะมีตู้เรทพิเศษมาให้เปิดประจำเดือนนั่นเองนะครับ เขาว่าจะต้องเป็นสายเติมนะครับ ที่สามารถเปิดหาได้ แต่ว่าสายฟรีก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้เราเก็บตั๋วเช่นเดียวกันนะ แต่จะได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับ แต่ที่ชัวร์เลยครับ สำหรับสายฟรีจะสามารถมี 7 ตัวละครนี้ได้นะครับ ระดับ SSR บวก เอาง่ายๆคือสามารถตัน 5 ดาวได้เพราะว่ามีการันตีใช่ป่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกาชาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใกล้การันตีแล้วนะ ผมจะซื้อเพิ่มนะครับ 4 ใบ ให้มันครบ 10 นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน อันนี้ถือว่าเกลือนะครับ แต่ว่าเราจะได้การันตีด้านล่างนะ นี่เป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดลูกแก้ว ได้โทเซนนะครับ โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไรโทเซนยังไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ตัวซ้ำก็ดีนะ เพราะว่าเราจะอัปเกรดดาวได้นั่นเองนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นพวกกิจกรรม mission ต่างๆ ประจำเดือนนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมกิลด์แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษตัวละครครับทางด้านซ้ายอย่างตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ กิจกรรมเยอะนะ ผมบอกเลยในเกมนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยผมไม่เคยทำครบ 7 วันนะ ไม่แน่ใจว่าได้ตัวละครหรือเปล่า แต่ว่ามีตั๋วกาชาแจกเยอะมากครับ เห็นปะเนี่ย แจกตลอดทางเลยนะสำหรับตั๋วกาชานะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรสำคัญแล้วก็จะเป็นพวก quest หลัก quest รองนะครับ การอัพ passive นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสายฟรีเล่นได้โคตรสบายมากๆครับ แจกเพชรแจกของเยอะตลอดทางกิจกรรมเยอะ มีการันตีตัวละครให้ถึงแม้จะไม่ครบทุกตัวก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็มี tier SS อยู่ในตัวฟรีด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเกม Bleach Soul Reaper นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า